เผยภาพล่าสุดเจนนี่รัชนก ชาวเน็ตถึงกับแห่ถามเจ็บไหม ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสาวสวยสุดฮอตในตอนนี้เลยก็ได้สำหรับเจนนี่รัชนก เจนนี่สวรรณเกต และล่าสุดเธอนั้นเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนั่นเองในตอนนี้ที่เธอนั้นเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งอย่างเต็มตัวแล้วเธอนั้นก็มีพัฒนาการความสวยและความเก่งมากขึ้นเรื่อยๆ และก็จะมีแฟนๆคลับติดตามกันจำนวนมากไม่น้อยเลยทีเดียว และล่าสุด เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของเจนนี่รัชนกนั้นก็มีชื่อรัชนกสวรรณเกต ก็ได้โพสต์ภาพที่เจ้าตัวนั้นไปอัปเกรดเพิ่มความสวยขึ้น และซึ่งเธอทำเอาชาวโซเชียลนั้นต่างก็ตกหลุมกอดและตกใจกันเป็นจำนวนมากเลย พร้อมกับระบุข้อความว่าเพราะความสวยหรอไม่ได้ค่ะ และเอ็นน้ำน้ำตาจะเลือดนั้น หลังจากนั้นก็มีหลายคนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าเจนนี่ไปทำอะไรมาบ้าง และก็บอกว่าตกใจเลย ดูน่ากลัวมากแต่ก็หลายคนก็จะเข้าใจให้กำลังใจ พร้อมกับบอกว่าเมื่อหายดีก็แล้วก็จะสวยขึ้นแม้ภาพดังกล่าว และจะให้บรรดาแฟนคลับก็เข้ามาและหลายๆคนก็ตกใจเชื่อว่าเลยว่าถ้าหายดีแล้วก็จะสวยเจนนี่ ถ้าจะต้องสวยก็ต้องเพิ่มและกว่าเดิมนั่นเองอย่างแน่นอนค่ะ แฟนๆคลับก็หลายคนก็รอติดตามกันต่อได้เลย